อันนี้นะครับก็จะเป็นโซล่าเซลล์นะครับที่เป็นติดรั้วบ้านนะครับ ก็อันนี้ใช้แบตเตอรี่นะครับ โซล่าเซลล์ด้านบน แต่ว่าผมใช้มาประมาณน่าจะมี2ปีกว่าแล้วนะครับตอนนี้มันก็รู้สึกว่ากลับบ้านเวลากลับบ้านมาตอนเย็นมันไม่ทำงานมันไม่ติดแล้วนะครับ ก็ถือว่าใช้คุ้มมากๆนะครับอันนี้ใช้มานานแล้ว 2-3 ปีแล้ว ไม่ติดนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้จะ ลองมารื้อดูนะครับว่ามัน มีปัญหาที่ตัวไหนนะครับหรือว่าน่าจะเป็นแบตเตอรี่เสื่อมหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ เดี๋ยวมารื้อดูข้างในกัน ก็เดี๋ยวถอด ฝาด้านบนดูนะฮะ อันนี้ก็ยังไม่เคยรื้อเหมือนกันนะครับ นี่เป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเอามัลติมิเตอร์มา วัดโวลต์ดูก่อนนะครับ ไม่มีไฟเลยครับ ตัวแบตเตอรี่น่าจะมีปัญหานะครับ เดี๋ยวผมลองวัดไฟชาร์จดูก่อน ไฟชาร์จยังมาอยู่นะครับ อันนี้มันได้รับแสงนิดเดียวนะครับแต่ว่าก็ถือว่าตัวโซลาร์เซลล์ยังทำงานอยู่ 1.3 โวลต์นะครับเพราะว่าตรงนี้ในห้องเนี่ยแสงน้อยนะครับ แต่ก็ยังทำงานอยู่นะครับ แล้วก็วัดไฟที่จะชาร์จเข้า ไฟชาร์จก็ยังชาร์จอยู่นะครับ คิดว่าตัวแบตเตอรี่น่าจะมีปัญหานะครับ โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเรารื้อแบตเตอรี่ดูกัน โอเคเรารื้อแบตเตอรี่ออกมาแล้วนะครับ คาดว่าตัวแบตเตอรี่น่าจะมีปัญหานะครับเดี๋ยวผม เพราะว่าตัวนี้มันใช้มา2ปีแล้วก็มันน่าจะเสื่อมแล้วนะครับปี19 2-3 ปีแล้วนะครับ18650 2,000 มิลลิแอม โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวซื้อถ่านมาแพ็คใหม่แล้วกันนะครับไม่กี่บาทนะครับ ตอนนี้นะครับผมก็ได้สั่งตัว ถ่านก้อนใหม่มาแล้วนะครับก็ เดี๋ยววันนี้เราจะมาประกอบ แพ็คกันนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะใช้วงจรตัว BMS ตัวเดิมแล้วกันนะครับเดี๋ยวต้องแกะมาก่อน นะครับ อันนี้เป็นวงจร BMS แบบ 1S นะครับ แต่แบต2ก้อนนะครับ ใช้ต่อแบบขนานกันนะครับ ก็จะทำให้ได้ แอมป์เยอะขึ้นนะครับ โวลต์เท่าเดิม 3.7 โวลต์นะครับ ขั้วบวกอยู่ฝั่งนี้นะครับ เดี๋ยวผมต้องสปอตฝั่งนี้ เดี๋ยววัดหัวท้ายก่อน 3.91 วัดที่ BMS โอเค แสดงว่า BMS ใช้ได้นะครับ เดี๋ยวลอง เดี๋ยวใส่ท่อหดก่อน นะครับ ตอนนี้ก็ เรียบร้อยครับ ใช้ท่อหดเป่าร้อนใช้ได้ร้อนเป่านะได้เป่าผมนะครับ ร้อนพอดี ก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ แต่ว่า ก็ใช้งานได้นะครับ ติดแล้ว อันนี้เอา แสงนะครับ ดูว่ามันทำงานปกติหรือเปล่านะครับ ก็ปกติของไอโซลาร์เซลล์ตัวนี้นะครับ ก็คือว่าถ้ามีแสงแดดเนี่ย มันจะ โคมไฟมันจะดับนะครับ ก็ตอนนี้มันมีแสงไฟจากในห้องนะครับ มันก็เลย เป็นมีการชาร์จเข้าไปในระบบนะครับ มันก็เลยดับนะครับ แต่เดี๋ยวเราจะจำลองว่าตอนมืดตอนกลางคืนนะครับ ก็ปิด นี่นะครับ ทำงานปกตินะครับ ยังสว่างเหมือนเดิม โอเคครับ ตอนนี้ก็ตอนเช้านะครับ วันนี้ฝนตกนะครับ ก็ติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ ที่แก้ไขไว้เมื่อวานนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวกลับมาคืนนี้จะมาดูนะครับ ว่ามันติดทำงานปกติหรือเปล่านะครับ ตอนนี้ก็เดี๋ยวทดสอบระบบก่อน อันนี้มีแสงแดดอยู่นะครับ ผมจะเอากระดาษวางปิดไว้ข้างบน โอเค ระบบทำงานดีนะครับ โอเค เดี๋ยวคืนนี้มาดูกันอีกที ตอนนี้ก็ ใกล้จะถึงบ้านแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า นี่ไงไฟโซล่าเซลล์ของผม
ครับ
นี่ครับ ติดแล้วนะครับตอนนี้ แต่ความสว่างก็ไม่ได้เยอะนะครับ แค่ว่า มันแค่เดี๋ยวนะเปิดกระจกดีกว่า
เอ้ยดูแมว
ความสว่างก็ประมาณนี้นะครับ ก็พอเห็นด้านหน้าบ้านของเรานะครับ ที่รั้ว โอเค ก็เรียบร้อยดีครับ ก็ใช้มาประมาณ2ปีกว่าๆนะครับ แล้วก็ถึงจะแบตหมดนะครับ แบตเสียแบตเสื่อมนะครับ ก็ตอนนี้ก็เปลี่ยนใหม่เป็นที่เรียบร้อยก็ เปลี่ยนแบตไปก็ประมาณไม่ถึง100นะครับ ก้อนหนึ่งไม่กี่สิบบาทนะครับ ก็โอเคดีนะครับ โอเคครับ ก็คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้แล้วกันนะครับผมพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ